สูงชิบหาย ยังสูงไม่พอใช่ไหม ขอไล่ผีกูเสียวตก ลองขึ้นทางนี้ได้ไหม อย่าวางเลยผี
เดี๋ยว
ใส่ไปทำไมอ่ะ
ฝังไว้ไง
ใส่ไปก็เสียดายตังค์อ่ะดิ
ปิดหูปิดตา
โอเคกูหยอดโทรศัพท์เข้าไป ไม่ถึง โอ้ย
มาช่วยอุ้ม
โอ้ยนอก
ไม่ถึงใช่ไหมเดี๋ยวนะช่วยไอ้ปลา
ไม่นะไม่
ถึงไหมถึงไหมลูก
ไอ
เก่งมาก เอาลูกแก้วลูก
ไอ้ผี เล่นบ้าเชียร์อะไรกันไอ้สัตว์ หยอดเงินเข้าไปในปูน What the
นี้
เร็วๆหน่อยกูจะอัดคลิป2คลิป
สองฝั่งครับต้องหันหน้าเข้า
เสร็จเร็วๆได้ไหม
ฝั่ง ถ้าบอกว่าเป็นผู้ชายก็ผู้หญิงแล้วกัน
ฟังมันพูด
เพศก็จะยังไง
ฟังมันพูด
ครับก็ อันนี้สิ่งที่
ฟังมันพูด
เห็นในวันนี้ก็คือแรงศรัทธาของ
รำคาญ
จาก
คลิปนี้จะมีคลิปดนตรี ด้วยนะแต่ว่าต้อง
รับแรงศรัทธาแรงศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องนะครับจากหลายสายด้วยกันสายบุญ
มาวัดก่อนนะ
นะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันดีสามเสียนนะครับ
บันได320ขั้นอีผีโคตรสูง
ขึ้นมาใหม่
เชี่ยแม่งนาฬิกานับ9เดือนกูได้เป็นพันไล่สัตว์
ถือว่า
เห็นไหมวะ
เราโมดิฟายเราทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ก็
ไม่น่าเห็นมองกล้องไม่ชัดกูไม่แน่ใจว่าแรงโน้มถ่วงโลกนี้มันหายไปไหน เพื่อนมาแล้วเย่ มาทำไมวะมาแล้วก็กลับไปผี
มาเป็นภาพ
แมคโครมีพลังพิเศษว่ะ
อยากให้ทำยังไงเหมือนจับมือทำแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านด้วยแล้วกัน9 โมงนะครับเนาะตอนนี้ใครมีเหรียญ
เสียงดังชิบ
ก็มาอธิษฐาน